สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอ่อ คลิปนี้นะคะเป็นการอัปเดตพลังงานนะคะ คนที่คุณถอยออกมาห่างออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจอหน้ากันหรือไม่เจออะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะ คุณสามารถรับชมคลิปนี้ได้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู รายละเอียดนะคะ ดูอยู่ใต้ description กดคำว่าเพิ่มเติมจะมีบอกว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ หรือถ้าตัวคุณคิดว่าคุณชมคลิปนี้ของหมอแจนนะคะ ช่อง JP16 เนี่ย แล้วคิดว่าตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้ามันตรงกับคุณก็นะสามารถรับชมได้ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสำหรับชาวส่องนะคะ พลังงานอาจจะสลับนะคะ ฝั่งนี้เป็นคุณแล้วฝั่งนี้เป็นคนของคุณนะคะ พลังงานสามารถสลับกันได้ เพราะเป็นการอ่านตามแบบภาพรวมนะคะ อ่านตามหน้าไพ่นะ เราจะมาเช็คพลังงานของคุณของเขานะคะ ความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของเขา แล้วก็มุมมองในการที่เขามองคุณและคุณมองเขานะคะ คนที่ถอยห่างคุณออก อ่า คนที่คุณตัวคุณนะ ตัวคุณที่ชมคลิปนี้ชาวธาตุไฟนะ ถอยออกจากความสัมพันธ์ในกรณีไหนก็ได้ เป็นการอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ และก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มาค่ะ มาเริ่มพลังงานกันเลยนะ เดี๋ยวหมอแจนจะขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวธาตุไฟที่มียอดวิวสูงที่สุดนะคะ เอาละค่ะ ขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบ แล้วก็พลังงานคนของคุณหนึ่งใบนะคะ คุณมองเขาอย่างไร ในสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้นะคะ เขามองคุณอย่างไรในสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ความรู้สึกของคุณ <coughs> ที่มีต่อเขา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ นะ สิ่งที่ challenge หรือท้าทายในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็คุณอยากจะบอกอะไรเขาหนึ่งใบนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณถ้าบอกได้นะ สิ่งที่พลังงานที่จะออกมาแนวโน้ม ความรักความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณสองคนนะคะ มาค่ะ นะคะ เอาละนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟวันนี้นะคะ ไพ่ Judgment นะคะ การกระทำ เขาบอกว่านะ การกระทำของตัวของคุณเองนะ ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ เป็นการกระทำของตัวคุณ ปฏิกิริยาของฝ่ายตรงข้ามขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ และคุณก็อาจจะดูการกระทำของเขา เขาบอกว่าไม่ต้องสนใจสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นนะคะ สนใจการกระทำของฝ่ายตรงข้าม หรือการกระทำของตัวของเราเองนะคะ เราทำสิ่งไหนเราก็จะได้รับสิ่งนั้น ถ้าพูดถึง ในรูปแบบของเอ่อเป็นสมัยใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นความเชื่อนะคะ หรือเรื่องกฎแห่งกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่คุณน่ะ นะอยากจะปลดปล่อยนะพลังงานของคนคนนี้นะคะออกไปนะคะคุณอยากหลุดพ้นจากเวรกรรมหรือวิบากกรรมหรือความรู้สึกของตัวของคุณเองก็ได้นะคะ แบบว่าคุณไม่อยากทำอะไรแล้ว คุณตัดสินใจอยู่เฉยๆอะไรแบบนี้นะ แบบว่าปล่อยคนนี้ออกจากความรู้สึกของคุณ ไม่ว่าคุณจะเจอหน้าเขาหรือไม่เจอหน้านะคะ อันนี้สามารถใช้ได้ สามารถรับชมได้นะคะ ชาวธาตุไฟนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าพลังงานของเขานะคะ วันนี้นะ Page of Swords นะ พลังงานของเขาเนี่ยเหมือนเป็นสถานการณ์ที่อยากพูดคุยกับคุณนะคะ แบบ อยากกลับมาพูดคุย อยากกลับมาติดต่อสื่อสาร มีความดื้อดึงในตนเองนะ อาจมีการแอบส่องโซเชียลออนไลน์ของคุณก็ได้ ถ้าคุณมีโซเชียลออนไลน์ที่เปิดแบบสาธารณะนะคะ เขามีความดื้อดึง แต่อยากเริ่มต้นที่จะพูดคุยกับคุณไหม ใช่ แต่นะคะ ตัวเขาอาจจะรู้สึกว่า คุณและเขาอาจจะเรียนรู้กันน้อยก็ได้ มีการที่แบบอยากพูดคุยนะ เดี๋ยวเราลงใน detail ในรายละเอียดอีกทีนึงนะ คุณมองเขาอย่างไรนะคะ ณ สถานการณ์ตอนนี้สี่ดาบ ไม่ได้พูดคุย หรือบางคนนะคะ คุณกำลังรู้สึกว่าคนนี้ทำให้คุณเสียเวลาชีวิตนะคะ เป็นพลังงานที่ เหมือนว่าคุณใช้เวลารอคอยคนนี้ หรืออยู่ในความสัมพันธ์นี้ นานเกินไปเสียเวลาชีวิตนะ ด้วยความเหน็บหนาว ด้วยกันที่ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่นะ ตอบกลับมาสิ่งที่คุณมอง คนคนนี้นะคะ เอ่อ Six of Swords เนี่ยนะ หก หกดาบนะ แล้วก็ The Hierophant เนี่ย คุณบอกว่าเนี่ย คนนี้นะ เป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่นะ คนนี้เข้ามาเพื่อสอนบทเรียนให้คุณว่าเวลานั้นมีค่านะคะ อย่าใช้ไปกับใครโดยที่เราอะนะคะ ดีกับเขาจนเกินไป ความดีของเราไม่สามารถเอาชนะใจใครได้ หรือไม่สามารถได้ความรักความสัมพันธ์ได้นะ ชาวธาตุไฟคุณกำลังคิดสิ่งนี้ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภก็เป็นไปได้ แต่ราศีหรือลัคนามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องแบบนั้นในในทางตรงก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวพฤษภจริงๆก็ได้นะคะ คุณบอกว่าสิ่งนี้มันกำลังจะผ่านพ้นไปสิ่งที่คุณมองคนนี้นะคะ ว่าคนนี้เป็นบทเรียน ที่ทำให้คุณรู้ว่าอย่าเสียเวลากับอะไรที่ ไม่สามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในอนาคต หรืออย่าเสียเวลาที่จะเรียนรู้หรือศึกษาดูใจกับใคร โดยที่อะไรคะเราอะเป็นคนดีทำดีกับเขาแล้วเราอะไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมา อย่าทำสิ่งนั้น มันเป็นบทเรียนเหมือนว่าคุณเจอคนนี้แล้วคุณได้บทเรียนล้ำค่าอะไรบางอย่างนะคะ สิ่งนี้นะบทเรียนชีวิตนะคะว่า เสียเวลาชีวิตเนี่ยนะคุณรู้สึกสิ่งนี้ว่าเสียเวลารอคอย เสียเวลาชีวิตนะอุปสรรคปัญหาหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เข้ามาการเป็นคนดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะไม่ไม่สามารถได้รับความรักความสัมพันธ์นะคะสมมุติว่าเราดีกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้รักเราก็ได้นะคุณอาจจะคิดสิ่งนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่คนนี้มองคุณนะคะสิบไม้ นะคะเด็กถือไม้ แล้วก็ Tower คนนี้นะคะเขากำลังมองว่าถ้าเขาอะเริ่มต้นนะ ใน สิ่งที่เขามองคุณนะคะเขาคิดว่า ถ้า เขาอะเจอคุณนะคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับการร่วมงานมากกว่า เขาบอกว่าเนี่ยนะ ถ้าเขาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยมี passion กับคุณหรือคุยกับคุณ นอกเรื่องคือนอกเรื่องคือคุยเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะสิ่งที่เขามองอะนะมันจะเป็นสิ่งที่เขาจะต้องหนักอึ้งหรือกดดันหรือคุณน่ะนะคะเพิ่งรู้จักเขาไม่นานหรือพูดคุยไม่นาน แต่เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ซีเรียสหรือกดดันน่ะกดดันน่ะนะนึกออกไหมเออ กดดันกับความสัมพันธ์นะทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนหนักอ่ะเหมือนเหนื่อยหรือแบกภาระอะไรบางอย่างหมายถึงว่าถ้าคุณคุย กับเขาเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณอ่ะ ไม่จิเออไม่ขอขออภัยเขามองว่าตัวคุณน่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นคุยแล้วไม่ไปไม่ พัฒนาความสัมพันธ์หรือที่พร้อมจะแต่งงานหรือคบและคุยไปในอนาคตเลยเนี่ยนะคุณไม่สนใจที่จะคุย นะนึกออกไหม คือคุณจะไม่คุยกับใครเล่นๆอ่ะคุณจะคุยและคุณจะต้องจริงจังหมายถึงว่าอยากให้เขาจริงจังกับคุณ นะ รู้สึกว่าคุณกดดันซีเรียสแบบแค่รู้จักกันครั้งแรกอ่ะถ้าเกิดว่าแบบเออถ้าคุยกับฉันแล้วอ่ะต้องคบแบบในอนาคตเธอต้องแต่งงานกับฉันนะคะถ้าเกิดว่าเขาอ่ะนะเออไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้คุณก็จะไม่คุย จะไม่คุยเล่นนะคะจะไม่คุยเล่น อืม คือเหมือนว่าคุณเป็นคนจริงจังสมมุติว่าคุณจะคุยแชทกับใครสักคนหนึ่งอ่ะคนนั้นในอนาคตต้องคบกับกับคุณแล้วก็เป็นคนดีแล้วก็จะไม่เลิกลาหรืออะไรแบบนี้จะไม่หายไปไหนจากชีวิตนะคะคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณแบบ อยาก เขามองคุณว่าคุณอยากหาคนที่แต่งงานด้วยนะคะซีเรียสในชีวิตอ่ะเออแบบอยากใส่ชุดวิวาห์ใส่ชุดเจ้าสาวอะไรสิ่งนี้นะสิ่งที่เขามองคือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขา คุยหรือทำความรู้จักคุณนานเนี่ยนะถ้าไม่ได้เป็นสิ่งนั้นอ่ะคุณไม่เอาตอนเนี้ยเพราะว่ามันเหมือนว่าคุณตัดสินใจแล้วว่า ตัวเขาอะนะเขามองว่าตัวเขาอะนะไม่สามารถทำสิ่งนั้นให้คุณได้เพราะมันเป็นภาระเป็นภาระอย่างใหญ่หลวงตัวคุณน่ะได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ไปแล้วเพราะคุณเป็นคนถอยห่างเดินออกมาใช่ไหมคะตามหัวข้อเรา คุณตัดสินใจแล้วที่จะไม่คุย ที่จะไม่ร่วมงานหรือจะไม่อะไรก็ได้นะไม่แสดงออก การมี passion หรือว่า อะไรแล้วคือเหมือนคุณเหนื่อยคุณเบื่อ นะอะอย่างเช่นสมมุติถ้าคุณเคยเป็นคนเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ร่วมงานหรือช่วยงานเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ดูแล take care เนี่ยคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้ว นะคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้เนี่ย Tower นะคะคุณพังราบเป็นหน้ากระดาน นะคะเอาละแน่นอนสมมติถ้าเป็นเพื่อนที่พูดคุยส่งไลน์หากันก็จะไม่ส่งหา ถ้าเป็นเพื่อนที่เจอหน้าที่ทำงานหรือมีการช่วยเหลืออะไรเกื้อกูลคุณก็จะไม่ทำสิ่งนั้นแล้วนะคุณปฏิเสธมิตรภาพนั้นแล้วไม่สนใจไม่เอาเพราะว่า นะตัวคุณอะมองว่าคนนี้ไม่มีทาง ทำให้ความสัมพันธ์ที่คุณอะจะได้ใส่ชุดเจ้าสาวสิ่งที่เขามอง คุณก็เลย Tower เลยแบบ คือแบบความสัมพันธ์ไม่ปลอดภัย คนนี้ไม่ปลอดภัยโปรยเสน่ห์หรือรักเล่นๆหรือหลอกใช้หรือเอ่อตัวเขามองว่า งานเนี่ยนะ ตัวคุณอะรู้ทันเกมเขาไงคะเนี่ยสิ่งเนี้ยที่เขามองว่าภาระของเขาเนี่ย คุณเป็นคนแบกไว้ ง่ายๆแหละเวลาเขาไม่สบายใจเขาปรึกษาคุณเวลาเขามีงานให้ช่วยเหลือเขาใช้คุณฟรีโดยที่ใช้วิธีการอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นการโปรยเสน่ห์หรืออะไรก็แล้วแต่และแต่ความสัมพันธ์ไม่ขยับคนนี้รู้สไตล์นี้นะคะและคุณก็เลยไม่สนใจสิ่งนี้แล้วไม่อยากจะช่วยเหลือหรืออะไรอย่างนี้นะคะเป็นแบบนี้นะสิ่งที่เขามองคุณมาดูความรู้สึกของคุณนะคะที่มีต่อเขา สี่ไม้นะคะ เอ่อสี่ไม้เท้าเจ็ดดาบแล้วก็ Queen of Wands นะ คุณบอกว่าเนี่ยนะคะคนนี้นะคะเขาอะนะ คุณมองว่านะคะคุณรู้สึกว่าคนนี้นะเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบลับๆล่อๆนะ สี่ไม้เท้าเจ็ดดาบนะแล้วก็ Queen of Wands เนี่ย คุณมองว่าคุณรู้สึกว่าคนนี้นะเป็นคนที่เหมือนว่าอ่ะทำงานเก่งหรือจะบอกว่ามีเสน่ห์แต่นะคะไม่ได้อยากเขาเรียกว่าอะไรอะคุยกับใครก็แล้วแต่แต่จะปกปิด นะปิดบังซ่อนเร้นนะปิดบังซ่อนเร้นเอ่อเกี่ยวกับ โลกภายนอกอะเออนะคะความสัมพันธ์นี้สมมุติว่าคุณกับเขาคุยกันหรือมี passion หรือคุณรู้สึกต่อเขามากหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ คุณอะนะคะหมายถึงว่าคุณก็ตอนนี้นะคุณรู้สึกว่าเขาอะไม่บอกความรู้สึกของเขาที่แท้จริงเพราะเหมือนคุณก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกกับคุณหรือเขาอาจจะมีใครหลายคนแบบโปรยเสน่ห์ไว้นะคะไม่ได้อยากให้คุณเป็นตัวจริงหรือเปล่านะเจ็ดดาบเนี่ยเป็นการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นทีนี้กรณีนี้นะคะชาวธาตุไฟมันจะมีบางกรณีที่ ความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องทำนองคองธรรมผิดศีลธรรมประเพณี อันนี้หมายถึงว่าสิ่งที่คุณรู้สึกไปนะคะ ว่าคนนี้ไม่ได้ดีจริงอย่างที่คุณคิด พลังงานมันอาจจะหมายถึงว่าคุณได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างว่าคนนี้ไม่ได้อยากแต่งงาน หรือว่าในอนาคตน่ะ นะเขาคุยกับคุณแบบลับๆหรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็เลยไม่พอใจ คือเป็นการปกปิดอะนะคะ ปกปิดความสัมพันธ์ให้คุณเป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนคล้ายๆจะแฟนแต่ไม่ใช่หลอกใช้งานหรืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ คุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่เขามีเรื่องปิดบังซ่อนเร้น บางคนนะคุณได้ไปรับรู้ความจริงบางอย่าง เพราะ judgment มันเหมือนว่าคำประกาศของจักรวาลที่คุณได้รับรู้ข่าวสารอะไรบางอย่าง เช่น เขาไม่ได้ดีจริงอย่างที่คุณคิด หรือเขามีอะไรปกปิดซ่อนเร้น หรือเขาแอบมีคนของเขาอยู่แล้ว หรืออะไรบางอย่างสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือแอบคบกับคนอื่น อย่างนี้นะคะ เพราะมันเป็นไพ่ของ เหมือนว่าเขาปกปิดการมีครอบครัวของตัวเอง หรือมีใครบางคนที่ซ่อนไว้นะคะ แบบนี้นะคะ หมอขออนุญาตแปลสิ่งนี้ สิ่งที่คุณรู้สึกว่า คนนี้นะคบคุณแบบปกปิดอะนะ ไม่เอ่อไม่สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้คุณได้ คุณไม่เชื่อใจแน่นอนเออนะคะ ประมาณว่าคุณรู้สึกว่าไม่เชื่อใจคนนี้ว่าจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยไปได้ในอนาคต นะมัน judgment มันถึงเกิดขึ้นนะคะ เหมือนว่าการตัดสินใจบางอย่าง ความรู้สึกของคนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ Page of Cups นะคะ The Moon นะ คนนี้นะเขาบอกว่ามันเหมือนว่าเขารู้สึกว่าเออโชคชะตาทำให้คุณและเขาเนี่ยได้เจอกัน เพราะเขาเป็นคนที่ open น่ะนะคะ เปิดเปิดใจเอ่อเปิดใจกว้าง ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาเป็นคนแบบเปิดกว้างอ่ะ ใครที่เข้ามาคุยกับเขาเนี่ยนะ มารู้จักกับเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เขาคุยได้หมด เขาบอกเขาคุยได้หมด เขาเป็นคนรู้สึกว่าเขา open น่ะ คุยคุณอยากคุย คุณร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขารู้สึกว่าถ้าเป็นถ้าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือจะคุยกับคุณเนี่ยนะคะ ในขั้นตอนที่แบบว่าเปิดเผยหรือพัฒนาไปความรักไปในอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอะยังไม่แน่ใจ ในที่นี้หมายถึงความรู้สึกเนี้ยที่เขารู้สึกกับคุณก็คือเขาไม่แน่ใจในตัวคุณ หรือเขาอาจจะไม่แน่ใจในตัวเอง เขากลัว เขากลัวอาจจะกลัวเขาอาจจะรู้สึกก็ได้ว่า ถ้าเขาเริ่มต้นมีความรักกับคุณหรือคุยกับคุณแบบคนรักที่เปิดเผยต่อสาธารณะนะทางโซเชียลทาง Facebook หรือสังคมในที่ทำงานชุมชนรู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้เขากลัว อืมนะคะเขากลัว กลัวอะไรก็ได้นะคะสิ่งที่ซ่อนในใจเขา เขากลัวความรักที่กำลังจะเริ่มต้นกับคุณ อาจจะกลัวผิดหวังก็ได้ อาจจะกลัวคุณทิ้งก็ได้ อาจจะกลัวเรื่องงานเขาไม่ดีหรืออะไรก็ได้ที่เป็นเป็นความกลัวนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ The Moon นะ สิ่งที่กลัว กลัวความไม่แน่นอนก็ได้ กลัวความห่างไกลก็ได้ หรือกลัวความรักครั้งนี้ หรือว่าถ้าเริ่มต้นความรักแล้ว เขากลัวเขาอะ เอ่อไม่สามารถ <laughs> ทำไมคะดูแลให้ความปลอดภัยในความสัมพันธ์ก็อาจเป็นไปได้นะคะบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ทางโซเชียลออนไลน์หรือเป็นความสัมพันธ์ทางไกลชาวต่างชาติอะไรแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าอืมเขากลัวน่ะกลัวแบบว่าไม่สามารถทำให้ความรักครั้งนี้มัน success หรือประสบความสำเร็จมันมีความกลัวที่ซ่อนอยู่ในนี้นะคะ ทีนี้ energy ตัวเขาเนี่ยเด็กถือดาบก็คือเป็นการคุยกับใครที่แบบผิวเผินถ้าคุยนานหรือรู้จักกันนานหรืออะไรแล้วแต่คือคนนี้จะไม่เจาะลึก detail ใครหรือไม่ให้ใครเข้าไปในในในชีวิตเขาอะเยอะๆหรือมากๆอะเขาคุยแบบเล่นๆนะคะเพราะเด็กถือดาบเป็น energy เล่นๆนะรู้จักแบบเล่นๆในความสัมพันธ์เนี้ยหรือติดต่อสื่อสารก็คือมาเร็วไปเร็วหายเร็วนะมีพลังงานที่ยังไม่พร้อมมีพลังงานแบบอยากท้าทายกับคนอื่นไปเรื่อยๆอ่ะนะคะเหมือนว่าเขาอยากทำความรู้จักกับผู้คนไปเรื่อยๆเช่นเขาก็มาทำความรู้จักกับคุณแล้วเขาก็ทำความรู้จักกับคนอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆว่าผู้คนมันเป็นสิ่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเขาสนุกที่จะคุยกับคนอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะแต่หมายถึงว่ายังไม่ได้คบใครแสดงว่า energy นี้เขายังไม่ได้คบคุณนะ นะ เขารักที่จะเขารักที่จะพูดคุยหรือเรียนรู้คนนะสมมุติว่าเขาทำงานแล้วมีคนเข้ามาหรือคุณทำงานแล้วมีคนเข้ามาเนี่ยมันเป็นสิ่งเนี้ยพลังงานมันจะย้อนสลับได้นะคะเพื่อนๆนะเอาละค่ะสิ่งที่คุณอยากบอกเขานะ ตอนนี้คุณบอกว่าการเงียบไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีคุณใคร่ครวญและคุณกำลังใคร่ครวญและตัดสินใจแล้วนะคุณบอกว่าคุณให้คนนี้เป็นแค่แฟนเก่าคุณเพราะคุณตัดสินใจแล้ว จิตวิญญาณของคุณตัดสินใจดีแล้วหรือใคร่ครวญหรือไตร่ตรองดีแล้วคุณถึงทำสิ่งนี้แปลว่าคุณรอสิ่งนี้นานแล้วนะคะพลังงานไปสิ่งนี้ว่าเออคุณรอคนนี้นานมากแล้วในความสัมพันธ์หมอไม่รู้ดีเทลรายละเอียดนะเพราะเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวของคุณแต่คุณแต่คุณคิดว่าตอนนี้คุณอยากบอกเขาว่า คนนี้เป็นคนเก่าของคุณไปแล้วนะคะคุณเออไม่ได้สนใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์คุณอยู่กับจิตวิญญาณของคุณได้อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวหรือโลกส่วนตัวคุณไม่ได้อยากจะสนใจเขาเรียนรู้ชีวิตจิตวิญญาณของตัวของคุณเองไปเนี่ยชาวธาตุไฟตัวคุณพูดสิ่งนี้นะคะ เหมือนว่าคุณต้องการความสงบอะนะคะแบบ ไม่ได้สนใจความรัก อยู่กับตัวเองได้แล้วก็มีความสุขกับการที่อยู่นิ่งๆหรือเงียบๆคนเดียวไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้สนใจว่าเออเขาจะมาหรือไม่มาหรืออะไรแบบนี้นะคะเข้าใจอ่ะเข้าใจแบบ เข้าใจตัวตนของตนเองอ่ะนะเหมือน เหมือนเป็นการรู้ว่าสิ่งเนี้ยยังไงก็เป็นไปไม่ได้อะไรแบบนี้เหมือนคุณเข้าใจชีวิตนะเข้าใจในรูปแบบความรักความสัมพันธ์นะทีนี้ตัวคนคนนี้อยากบอกอะไรคุณนะคะ King of Pentacles นะพลังงาน King of Pentacles เนี่ยนะคนนี้เขาเป็นยังไงเขาก็เป็นสิ่งนั้นคือเขานึกถึงแต่เงินหรือผลประโยชน์ตัวของเขาเองนะถ้าพูดถึงว่าสิ่งที่เขาอยากบอกก็คือหนึ่งเขาไม่มีเงินที่จะดูแลหรือให้ความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์เขาไม่สามารถเป็นคนนั้นที่จะให้ความมั่นคงหรือเขาอาจจะยังไม่ได้รวยหรือตอนนี้เขาต้องคิดเรื่องเงินเรื่องใหญ่ก่อนเพราะว่าตัวเขาทำไมคะไม่มีตังค์ อาจจะเป็นสิ่งนั้น King of Pentacles คือเป็นคนที่คิดถึงตัวเองนะคะ ใช้เหตุผลเป็นหลักว่าตัวเขาเนี่ยมีความพร้อมไหม จะคิดเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ คือเรื่องของเขาเอง เรื่องเงิน นะคะ King of Pentacles คือเงินนะ หมอไม่รู้ว่ามันเป็นพลังงานของอะไรอ่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าชาวธาตุไฟเราได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างว่า เอ่อ เขาแอบมีคนอื่น หรือเขามีคนอื่นอยู่แล้วนะคะ หรือเขาคบกับคนอื่นที่รวยกว่าคุณ ถ้ามันเป็นที่ต่างแบบนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้เขาต้องการความมั่นคงของชีวิตตัวเองคือความรวย เขาอยากรวยมาก เห็นไหมคะ King of Pentacles คือถ้าได้พูดในเรื่องความสัมพันธ์คือไม่ใช่ว่าจะเปย์คุณนะ ถ้าพูดในทำนองดีก็คือเขาไม่มีเงินที่จะเปย์คุณหรือ support คุณอะพูดในทางที่ดี แต่ถ้าพูดในทางที่เห็นแก่ตัวคือเขาอยากเลือกคนที่รวยกว่า หรือเขาอยากมีความมั่นคงทางฐานะการงานการเงิน อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย มันฟังอาจจะดูร้ายนะคะ ทุกคนนะแน่นอนล่ะ ความรักกินไม่ได้ เขาอาจจะชอบหรืออาจจะรักคุณนะ แต่เขาจะเลือกผู้หญิงที่รวยกว่า หรือเลือกผู้ชายที่รวยกว่า อันนี้ไม่งงนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะมันเป็นสิ่งนี้ คือเขาไม่เคยทำงานในความสัมพันธ์อยู่ยังไง เขาก็อยู่อย่างนั้น เขานั่งอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ถ้าแบบว่า เออ สมมุติว่าถ้าเขารักคุณรู้สึกถึงคุณแล้วเขารอคุณไหม เขาก็นั่งอยู่นั่นไม่ทำอะไรนะ แต่รอคุณไหม ก็รออยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้ขยับไปไหนหรอก มันก็เป็นสิ่งนั้นนะคะ ถ้าเกิดคนนี้ไม่ได้มีแฟน ไม่งงนะคะเพื่อนๆ อืม ชาวธาตุไฟ คือเขาเป็นคนยังไงก็เป็นคนอย่างนั้น เช่น ถ้าเกิดว่า เอ่อ มีอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเอาจากคุณได้ เขาจะทำสิ่งนั้น คือเขาคิดถึงตัวเองเป็นหลัก นะ ฝั่งนี้คนของคุณก็คือผู้ชายผู้หญิงของคุณเนี่ย นึกถึงตัวเองเป็นหลัก ความรวยของตัวเองความมั่นคง ถ้า นะ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบคือถ้าเกิดมีผู้หญิงสองคนแล้วคุณรวยน้อยกว่า หรือคุณอาจจะรวยกว่า แต่คุณไม่ support คนอื่น เขาเลือกคบคนอื่น เพราะคนเขาต้องการเงินต้องการความรวย นึกออกไหมคะ ต้องการ ต้องการสิ่งที่เนี่ยพูดคุยแล้วได้เงิน ทำให้ตัวเองรวยอะ ทำให้ตัวเองมั่นคงอะนะ นึกออกใช่ปะล่ะ เนี่ยมันจะเป็นสิ่งเนี้ย อืม นะ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย ที่คุณ เอ่อ ที่เขารู้สึกว่าคุณไม่ support หรือไม่ให้ไม่จ่ายนะคะ Tower เหมือนคุณรู้ทันอะ คุณทำไมจะต้องจำเป็นต้องแบกภาระล่ะ ภาระในที่นี้คือสิ่งใดก็ได้นะคะ คือ ภาระความไม่สบายใจของเขา คุณเป็นที่รองรับที่ระบายอารมณ์ของเขาถูกไหมคะ เอ่อ เขาใช้งานคุณ โดยไม่ต้องเสียเงิน โดยการโปรยเสน่ห์นิดหน่อยเนี่ยนะ Page of Wands เนี่ยนะคะ แล้วก็ Tower ตอนนี้คุณไม่ทำสิ่งนั้นแล้ว เพราะคุณรู้ทัน ว่าคนนี้ติดต่อหรือคบหรือประสานงาน เพราะว่าให้คนอื่นแบกรับภาระ หรือตัวคุณอะแบกรับภาระนะ แล้วตัวคุณรู้ทันว่าคนนี้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีกับบุคคลอื่น คุณรู้สึกสิ่งนี้นะคะ คุณเข้าใจแจ่มแจ้ง ตอนนี้สิ่งที่ซ่อนไว้ในไพ่นะคะ คุณเข้าใจชีวิตแจ่มแจ้งแล้ว อันนี้หมอจะพูดและตอบให้เลยนะคะ คุณ move on หรือไปข้างหน้า เปิดโอกาสให้ตัวเองเจอสิ่งใหม่ เหมือนคุณได้คำตอบที่เคลียร์ใจแล้วอะนะคะ เพื่อนๆ เป็นพลังงานแบบนั้นนะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกสิ่งนี้ว่า เอ้ยหมอแจน เอ่อ บางทีนะคะ มันอาจจะเป็น energy ว่า ถ้าคนนี้ไม่ได้มีคนของตัวเองนะ King of Pentacles เนี่ยหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ไม่ทำงานในความสัมพันธ์เขาก็เป็นอยู่สิ่งนั้น และเขาอาจจะบอกว่า เขายังไม่สามารถเริ่มต้นมีความรักกับคุณได้ เพราะในอนาคตเขากลัวว่าเขาไม่มีเงินที่จะเลี้ยงดูคุณ เพราะเขาไม่ได้รวย หรือคุณอาจจะรวยมากกว่าเขา สิ่งนี้เป็นได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีฐานะดีแล้วเขาไม่มีฐานะดีเขาไม่สามารถที่จะ support คุณได้นะ เพราะ King of Pentacles คือโอเค ฉันอยากดูแลเธอ ฉันอยาก support ฉันอยากมีเงินให้เธอใช้จ่ายโดยที่ไม่ต้องรอเงินจากเธอหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะดูแลเธอได้ที่ดีอ่ะ แต่อยากทำไหมอ่ะ ก็อยากทำ แต่ตอนนี้ <coughs> ยัง ยังไม่รู้ เพราะตอนนี้ยังไม่รวย ในอนาคตไม่รู้ไม่แน่นะ เพราะว่า The Moon กับ Wheel of Fortune คือมันต้องใช้เวลาในอนาคตที่ยาวไกลนานมากนะ เพราะสิ่งเนี้ยนะ คนเนี้ยอาจจะ อาจจะพูดว่าคุณรู้จักเขาไม่นานแล้วคุณก็รีบตัดสินใจหรืออะไรแล้วแต่ แต่ฝั่งคุณ คุณบอกว่าคุณรู้จักคนนี้นานแล้ว แต่เขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์ คุณไม่ได้ให้โอกาสแล้ว อืม มันตอบสิ่งนี้นะ สิ่งที่เอาครับ สิ่งที่พลังงานนี้จะออก ออกมานะคะ เพื่อนๆนะ ทีนี้ ชาวธาตุไฟคุณน่ะเป็นคนที่ตัดสินใจถอยหรือห่างออกจากผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้เองถูกไหมคะ ทีนี้ไอ้การพลังงานที่แนวโน้มในอนาคตเนี่ยหมอขอให้คุณได้คำตอบเป็นตัวคุณเองและดูดวงส่วนตัว เพราะเราอะนะคะ มีอะไรคะ ไม่ใช่ว่าการดูดวงภาพรวมเมษสิงห์ธนูนี้แล้วออกคำตอบข้างหน้าดี แล้วคุณจะทำงานในความสัมพันธ์เองโดยที่ไม่ได้รอเขามาทำงานในความสัมพันธ์ ซึ่งมันก็จะไม่แฟร์กับคุณ ถ้าคุณได้คำตอบที่ไม่ดีต่อใจ มันก็จะทำให้คุณเสียใจ นึกออกไหมคะ ทีนี้การตัดสินใจนี้จะขึ้นอยู่กับคุณว่าเอาคำตอบเป็นของตัวเอง แอดไลน์ ไอ ดี ดูดวงส่วนตัวนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ แอดโอนยอดก่อนตอนเที่ยงนะคะ ก็จะได้คิวเลย ถ้าคุณสะดวกคุย สามสิบ นาที ทั้งวันเนี่ย เวลาไหนก็ได้ที่หมอจะให้คิวคุณ ถูกไหมคะ ถ้าคุณสะดวก หรือถ้าคุณจะโอนแล้ว คุณบอกว่าเออขอเวลานั้นเวลานี้ หรือวันนี้ หรือพรุ่งนี้ หรืออะไรก็ได้วันอื่นที่คุณสะดวกทั้งวันหรือวันหยุดของคุณก็ได้นะคะ แต่เราต้องโอนยอดก่อน โอเคนะเพื่อนๆนะ ทีนี้สิ่งที่ท้าทายหรือเอาคำนะ ไพ่ Temperance เนี่ยนะ ความเปลี่ยนแปลงมันยังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นะ สิ่งที่ท้าทายหรือสิ่งที่ challenge การสมดุลพลังงานของตัวเราเอง หรือการเป็นแค่เพื่อน ยอมรับทุกการตัดสินใจหรือยอมรับกับความเปลี่ยนแปลง ในทุกการเปลี่ยนแปลงมันจะมีการจบ เกิดขึ้นใช่ไหมคะ แต่เราต้องสมดุลพลังงานหรือการ healing หรือเยียวยาจิตใจ แสดงว่าสิ่งนี้ที่ชาวธาตุไฟกำลังจะต้องทำก็คือการอยู่กับจิตวิญญาณของตัวเอง ถามตัวเองว่าต้องการอะไรในความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ หรือความสัมพันธ์นี้ไม่มีความแน่นอนและไม่มีความปลอดภัยนะคะอืม โอเคนะคะเพื่อนๆนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะนะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก่อนทิมลิงก์ไลน์ราคามีบอกนะว่าคุณจะเอาโปรโมชั่นไหน แอดไลน์มาแล้วทักมาแล้วหมอให้บัญชีแล้วคุณก็โอนยอดเข้ามา และเราจะ ถามเวลาคุณกลับไปว่าโอเคคุณคุยแค่สามสิบนาทีคุณว่างตลอดทั้งวันช่วงไหนก็ได้หมอเนี่ยนะก็แอดไลน์มาได้นะเอาละค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ